โอเคครับผมก็ต้อง กล่าวสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมรู้สึกว่า เราจะมาเปิดช่วงใหม่นะครับผมช่วงอะไรรู้ป่ะอืมก็ได้คุยกับน้องๆอยู่นะครับผมว่าคือตอนนี้อยากจะเปิดช่วงอีกช่วงหนึ่งคือช่วงเม่นหิวครับผมอืมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมากินอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมโอเคไปดูกันครับเราจะกินอะไรครับไป โอเคครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะก็เดี๋ยวจะกินอันนี้ก่อนนะครับผมสำหรับปลาเนาะ อืมปลา เป็นปลาซาบะนะครับผมเมื่อวานนี้แม่ซื้อมาครับเจ็ดสิบบาทเนาะ ก็อร่อยเมื่อคืนนี้ก็กินไปรอบนึงแหละเออ แล้วก็เช้าอีกอืมประหยัดประหยัด ป้องน้องครับผม ที่ของหลอกให้พูดอืม อร่อย เนื้อแน่นๆปลาซาบะ อืม ก็แบบอร่อยมากๆแล้วจิ้มจิ้มแบบ เจ้านี้เขาทำดีมากอ่ะอืม เดี๋ยวหลังจะเอามา ถ่ายถ่ายให้ทั้งตัวนะอืม แล้วถ่ายกินทั้งตัวเลยเออ กินอยู่ทั้งตัวอืม เราจะทำอะไรกับตัวนี้ดีครับอืม เราจะทำไงกับตัวนี้ดีทุกคน อืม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  เราทำไงกับตัวนี้ดี <laughs> มากินกันต่อดีกว่าครับผมอืม ก็น้องๆคนไหนที่แบบอืมคือช่วงเนี้ยพี่หายไปไม่ค่อยได้ stream ใช่ปะ แล้วแบบบางทีพี่ก็เบื่อแบบ <laughs> ขี้เกียจอืมเบื่อ stream เบื่อเล่นเกมอะครับอืม เล่นเกมบ้างไม่เล่นเกมบ้าง อาร์ วี ไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เล่นเลย อืมช่วงนี้ เล่นแต่ จี ที เอ อ่ะเออ ก็ใครที่อยู่ในดิสก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่เล่น จี ที เอ เป็นส่วนหลักเนาะเราก็จะมี Free Fire Free Fire ก็จะเล่นกับพี่ <laughs> พี่บิ้งเนาะอืมก็ นะครับ ไม่ค่อยว่างหรอกช่วงนี้มีงานเยอะ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งน้องๆไปไหนนะอืมก็ยังลงคลิปนะครับผม ใครที่รักพี่ชอบพี่ก็กด ไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับคลิปที่ลงไปเนาะ อืม ก็น่าจะมีลงเรื่อยๆนะครับอืมส่วนใหญ่จะเป็นลงคลิปเนาะ stream ไม่ได้ stream แต่เสาร์อาทิตย์อะพี่จะ stream แล้วกัน เสาร์อาทิตย์พยายามจะ stream ให้น้องๆดูนะครับอืม แล้วก็ถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนเนี้ย พี่ก็อยากจะเอามาแจกให้น้องๆเหมือนกันเลย อืมกินซุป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  อืม อืม อืมกินแต่ปลา ปลาอร่อยมากอ่ะ อืม ไม่รู้ได้กินนี่ปะเนี่ย ไม่รู้ได้กินนี่ อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ทำไก่อิ่มก่อนใช่มั้ง จะเตรียมมาให้เยอะเลย เออพูดผิดหมูกระเทียมหมูหวานไม่หมูกระเทียมเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อือหือ อือหือ แบบอืม คือมันอาจจะดูแบบเฮ้ยไม่ค่อยน่ากินนะเท่าไหร่แต่แบบแม่พี่ทำอร่อยมากนะครับบอกเลย อร่อยอร่อยมากบอกเลย คืออร่อยไม่อร่อยไม่รู้อ่ะอืมก็ดูตัวพี่ดิอืม อืม อืมอร่อย อร่อยมากมาไก่กองเนาะอืม แมวได้กินปลาไม่ได้เลย อืมมานั่งรอแล้วเนี่ย <laughs> สำหรับใครชอบคลิปการกินอย่างนี้นะครับ ก็อยากให้พี่กินอะไรให้ได้ดูอีกก็ คอมเมนต์ได้นะทุกคนอืม คอมเมนต์กันได้นะครับคือเหมือนว่าตอนนั้นอ่ะพี่ พี่ทำไปรอบนึงแล้วอ่ะอืมแล้วไม่ได้ทำต่อ นี่ก็ เดี๋ยวมานั่งช่วงกันเลยนะครับช่วงเป็นเม่นหิวแล้วกันเนาะ จะหายให้กินลินลงทุกอาทิตย์นะครับ อืม สำหรับคนไหนก็สนับสนุนค่าอาหารก็ โดเนทมาได้นะทุกคนอืม อยากพี่กินอะไรอย่างเงี้ย โดเนทมาเพื่อเป็นค่าอาหารนะครับในการกินเนาะแล้วก็ สามารถใครอยากให้พี่กินอะไรก็ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวจะได้อัดคลิป เลยนะครับผม ส่งมาแล้วก็เดี๋ยวพี่ทำเดี๋ยวพี่ทำกินให้ดู เออใครชอบพี่กินอืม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  อร่อย อืมอร่อย โอเค กินข้าวเดี๋ยวแค่นี้อืมเหลือหน่อย พอก่อนแล้วกัน ไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่า ข้าวมันไก่ น้ำจิ้มทุกคน พี่รู้นะว่าพวกเองอ่ะ ไม่แกะกันหรอกใช่ไหมเออพี่ก็ไม่แกะเหมือนกันเลย ไม่แกะเหมือนกันอืม พูดถึงข้าวมันไก่นะวันนั้นน่ะพี่ไปเพชรบูรณ์อ่ะ เออไปเพชรบูรณ์อ่ะแล้วไปกินข้าวมันไก่ร้านหนึ่งเขา เป็นข้าวมันไก่ที่ว่า เอาไปทอดอืม ทอดโดยไม่ใช้น้ำมันร้านอะไรนี่แหละสักเออ จำชื่อร้านไม่ได้แต่อร่อยมากนะครับ ก็น้องมุกไอ้มุกอะเออไอ้มุกแบบเขาแนะนำอยู่นะว่าร้านนั้นอะกินทุกวันเลยอร่อย พี่ก็เลยแบบไปภูทับเบิกกลับมาก็ผ่านมาก็กินใครผ่านไปเพชรบูรณ์นะในตัวเมืองเพชรบูรณ์ก็ไปแวะกันได้นะครับอืม ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก่อนหน่อยละกันอืมถ้ามุกมาดูว่ามุกก็ คอมเมนต์ด้วยนะ ว่ายังไงนะครับ โอเคเรามาดูหน้าตากันนะครับหน้าตา นะมาดูหน้าตา ของข้าวมันไก่นะครับ อืม เราอาจจะไม่ใช่มืออาชีพนะครับในการถ่ายเนาะ ก็อยากจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนี่ครับว่ามันเป็นอย่างไร นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวกินให้ดูแล้วกัน มา จ้วงครับจ้วง อืม ต้องทำใหญ่ๆนะคำเล็กๆมันไม่จุใจนะครับ กินบอกอืม มองไปมองมา ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยอืม ถ้าไม่ติดกิเลสก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยอืม ทุกคนเห็นไหมนี่อะไร ตูดยังไงล่ะ <laughs> บอกเลยว่าคลิปเนี้ย จะลงประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มอืม ใครไม่ใจแข็งจริงดูไม่ได้บอกเลย อือหือ เจ้านี้มันเจ้าที่ให้เยอะสุดอะ แล้วสั่งได้ด้วยอืมสะใจอืมอยากได้อะไรสั่งเลยอะแบบ เอาแต่หนังนะเอาแต่หมูนะเอ้ยเอาแต่เนื้อ ไม่เอาหนัง อันนี้ก็ได้อะอืม แต่ทุกคนกินข้าวมันไก่ไม่เอาหนังมันจะอร่อยหรอวะใช่ปะอืม มันก็ต้องกินข้าวมันไก่ที่มันมีหนังแล้วก็มันมีตูด เอออย่างนั้นน่ะถึงเรียกว่าข้าวมันไก่เว้ยอืม ใครจะมากินแบบ เนี่ยกลัวอ้วนแบบกลัวอ้วนแบบกินข้าวมันไก่แบบไม่เอาหนังนะ แล้วมึงจะกินข้าวมันไก่เพื่อ กินข้าวมันมันก็ ข้าวมันอ่ะก็เรียกว่าข้าวมันไก่อ่ะแม่งแดกไปมันก็อ้วนอยู่ดีอ่ะเออ ไหนๆมึงจะแดกแล้วอะ ก็เอาให้เต็มที่อ่ะอืม อย่างนั้นเขาถึงเรียกว่ากินจริงๆเว้ยอืม แต่พอกินไปแล้วเนี่ย คือหยุดไปเลย <laughs> หยุดได้หยุดเลยอืม เพราะว่าพี่ก็ อ้วนนะ แล้วกินข้าวมันไก่เยอะๆแบบไม่ได้ ช่วงนั้นแบบกินแบบติดติดติดกันแล้วแบบอื้อหือ ไม่ได้อืม รู้สึกว่าแบบ โต จะตายอืม เพราะนั้นเรากินได้นะครับแต่ก็ต้องหยุดไว้บ้างเนาะอืม ตอนแรกอะ ทำกินลดน้ำหนักเลย แล้ว เหมือนว่าออกได้สักพักหนึ่งโควิดก็มา ทีนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้ เออ แม่งโคตรแบบ ก็เลยออกกำลังกายอยู่บ้านออกบ้างไม่ได้ออกบ้างอืม มันก็เลยแบบเนี่ยมันก็เลยไม่ลงสักทีเห็นปะ อืม อ้วนอยู่เลย ไม่เป็นไรครับอ้วน อ้วนแต่ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ก็พอนะครับอืม มาพูดถึงช่องของเราต่อนะครับผมก็ช่องของเราก็อาจจะมีแบบ รายการแบบไปนู่นไปนี่บ้างเนาะอืมจะไม่มีรายการเกมจะไม่แบบเกมอย่างเดียวนะเกมจ๋าอย่างเดียวก็ทุกคนก็น่าจะเบื่อใช่ป่ะอืมก็อยากเห็นพี่ทำอย่างอื่นบ้างใช่ไหม อืม หลังจากไม่ได้เปิดหน้าแบบมาหลายหลายแบบหลายเดือนมากหลายคลิปอะเออ วันนี้ก็เปิดหน้ากินอะเมื่อยวะเมื่อยมือวะ อืม ใกล้หมดแล้ว ไม่อยากกินมากินมายี่สิบกว่านาทีแล้วเหรออือหือ ก็เร็วเหมือนกันนะ แป๊บเดียวเองสิบนาทีแล้วเหรอ ไม่อิ่มเลย ไม่ได้พูดอะไรแล้วอะเออ กินอย่างเดียวแล้วกันอืม อันนี้ก็ข้าวเช้านะครับก็พอกินข้าวเช้าเสร็จก็จานนั้น นู่นแหละยันเย็นนู่นแหละถึงจะได้กินอีกนะครับอืม แต่คงกินไม่หมดหรอกไอ้เนี่ยข้าวอ่ะ แต่ข้าวมันไก่อาจจะกินให้หมดแล้วกันเพราะว่า มันไว้นานแล้วมันไม่อร่อยอ่ะอืม มาครับ ข้าวมันไก่อะ ต้อง พี่ชอบกิน ทำน้ำจิ้มชุ่มๆอ่ะ ถ้าน้ำจิ้มไม่ชุ่มอ่ะไม่อร่อยเว้ยอืม ต้องกินชุ่มๆนะครับ กินให้หมดนะครับอืม ใครที่กินข้าวไม่หมดอ่ะคือแบบ ไม่เคยทำนาเว้ยคือพี่อ่ะ เคยช่วยตาทำนาตั้งแต่เด็กเว้ยเออคือจะกินแบบไม่เหลือข้าวแม้สักเม็ดอ่ะ ทำนาแม่งเหนื่อยที่ผายโคตรเหนื่อยบอกเลย โอเคหมดแล้ว ซุปบ้าง โอเคอิ่มแล้ว ทุกคน หมดเบรเบนะครับ แต่ก็ยังมีนี่อยู่นะครับ หมู หมูกระเทียมเออ เรียกหมูอะไรหมูหวานเออ โอเคครับก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้พี่กินอะไรอีกนะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมเออขอละคอมเมนต์ได้เถอะเออ ไม่ค่อยคอมเมนต์กันเลยนะครับ อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบาย